สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมในวันนี้นะครับเรานะครับผมจะมาเล่นเกม Blox Fruits กันนะครับผมก็ไม่ต้องแปลกนะครับว่าทำไมเวลตันทำไม เปลี่ยนผลทำไมได้นี้นะครับเพราะว่าไฟล์มันเสียอีกแล้วครับ คือผมเนี่ยได้ฟาร์มไปเยอะมากๆนะครับแต่ไฟล์มันเสียนะครับอันนี้คือไฟล์เสียอีกแล้วนะครับ แต่มันก็เอ่อ จะเสียดายก็ก็เสียดายนะ กล่องอะไรอะ map มันไม่โหลดหรอ เออแป๊บนึงนะ map ไม่โหลดหรอ โอเคนะครับเอาเป็นว่าไม่เป็นไรละกันนะครับเพราะว่า ก็ก็ไม่เป็นไรอ่ะเออโอเค ก็ เดี๋ยวในวันนี้นะครับเรานะครับผมจะมารีวิวแล้วกันนะครับคนรีวิว skill นะครับก็มาคิด combo ด้วยแล้วกันนะครับ ก็ skill แรกที่ผมคิดว่าจะทำเนี่ยก็ ผมคิดไว้แล้วนะครับว่าจะเป็น skill แบบไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะลองไปดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะ test กับมอนแล้วกันนะ เอ่อ โอเค เซเบอร์ เอาเป็น Dark Blade นะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวผมจะสุ่มผลด้วยแล้วกันนะครับ ผลสบายโอเคทั้งมัน ไปเดี๋ยวเราจะ ลองไป combo กับมอนละกันนะครับทุกคน โอเคตรงนี้ก็ได้นะครับทุกคนซึ่งผมคิดว่าที่ผมจะ คิดก็ได้ก็คือนี้ครับ เออเราต้องกด skill นี้แล้วก็นี้นะครับ skill แรกเนาะโอเค combo นี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ combo ต่อไปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้ เอ้ยเดี๋ยวนี้มันจะตายแล้วนะครับ เอาให้มันตายไปเลยนะครับ ดีดิโอเค อ่ามาคิดตรงนี้ก็เอาเอา ตีตรงนี้ก็ได้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะเออแต่ลืม skill X X อะไร skill X โอเค ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเอาใหม่เอาใหม่ อ่าโอเค skill น่าจะรีครบแล้วนะครับ ชึบ คือผมต้องใช้อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ต่อไปเนี่ยผมคิดว่าเราจะ combo ไงดี อืมถ้าเป็นโยรุก็น่าจะแค่นี้แหละนะครับผมต่อไปนะครับผมได้ไปทำหมัด superhuman มาแล้วนะครับ โอเค superhuman ได้แล้วนะครับ ก็ คือแบบ เสียดายมากนะครับ ก็เดี๋ยวผมผมพูดว่าไม่เสียดายไม่ใช่หรอวะเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันเอาเป็นว่าผม มันมันผ่านไปแล้วก็ ผ่านไปเถอะนะครับผม ก็ช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิปมานานเลยขออภัยด้วยนะครับโอเคสองวันนะครับไม่ได้ลงคลิปสองวันนาน โอเคมา ชึบคอมโบ เดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นอะไร อุ้ยผมกดผิด นึกว่านั้นครับเมื่อกี้มันเดินได้ด้วยเอ้ยเมื่อกี้มันเดินเองนะครับ โอเคเอาใหม่แล้วกันเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ชึบ เอาเอา โอเคเอาใหม่ ปึ๊บ เอ้าทำไมกด skill X ไม่ติดอ่ะ เอาว่าเอาใหม่เอาใหม่ครับเอาใหม่ คือคลิปนี้ไม่ได้ทำอะไรนะคลิปนี้มา คิดคอมโบเฉยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะฆ่าตัวนี้ตายเลยนะครับมันจะได้แบบ อ่าคอมโบได้ ได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับ กดพีดีเกล เอาใหม่ไม่ใช่มัน โอ้โห เป็นว่าประมาณนี้กันผมไม่ค่อยถนัดคนนี้สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราลองคิดใหม่บ้างดีกว่า อ่ามาตัวนี้แล้วกัน ชึบแล้วก็ ซุป แล้วก็น่าจะอันนี้มั้ง ก็น่าจะได้นะครับ โอเคเอาเป็นว่าประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวเราไป อ่าล่าค่าหัวใน ลองคอมโบก่อนเดี๋ยวผมค่อยล่าค่าหัวตอนที่ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนหมัดก่อนนะครับผมจะไม่บอกว่าเป็นหมัดอะไรนะ เพราะว่ามันอยู่ไกลมากทุกคนก็น่าจะรู้แล้วแหละน่าจะเดาออกนะครับ ใช่แล้วล่ะครับทุกคน โอเค ทุกคนก็น่าจะคิดออกแล้วใช่ไหมใช่น่าจะคิดออกแล้วแหละก็คือหมัดมังกรนั่นเองนะครับผมซึ่งผมนะครับได้ไปทำการ ฟาร์มไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็เป็นไงฟาร์มไว้หลายหมัดมากนะครับ โอเค ชึบไปขึ้นบนไป เออแล้วผมก็ทำผลมืดตื่นนะผมลืมบอกนะครับ โอเค ถามว่าใครแบกผมเนี่ย ให้เพื่อนแบกนะครับ <laughs> ผมทำเองไม่ได้หรอก โอเคก็ประมาณนี้นะครับซึ่งคอมโบเนี้ยผม ชอบมากนะครับผมก็ชอบมากอ่ะ ก็จะเป็น แบบนี้นะครับเดี๋ยว แป๊บหนึ่ง อืมเทกับมอนตรงนู้นเนาะคือมันแรงมากนะครับผมค่าหัวเนี่ย ยี่สิบเอ็ด เอ็ม เนี่ยเกือบตายนะครับจริงๆถ้าโดนแบบ ทุก อันนี้มีโอกาสหลุดมากนะครับอืมมีโอกาสหลุดนะครับถ้าโซไม่เป็นนะครับมีโอกาสหลุด นี่ครับแบบนี้ แล้วก็อันนี้ครับคือ ยี่สิบเอ็ด เอ็ม เกือบตายครับจริงๆอันนี้ผมพูดเลยนะครับ แล้วก็ สองจุดห้า เอ็ม เนี่ยตายไปตั้งแต่ ที่โดน skill นี้แล้วครับอืมจริงโยรุมันแรงนะเว้ยทุกคน โอเค เดี๋ยว ลองใหม่นะครับผมชอบมากนะครับ แต่มันหลุดง่ายนะครับ เนี่ย มันไม่โดนนะครับ คือมันมีโอกาสโดนกับไม่โดนนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปล่าค่าหัวกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอออกก่อนแล้วกัน โอเคทุกคนเข้ามาได้เดี๋ยวผมจะเป็นมารีนนะครับเพราะว่าผมไม่อยากเสียค่าหัวเนาะ ผมรู้เลยว่าผมจะแพ้นะครับแล้วทำไมผมเข้าไม่ได้ โอเค ดูดิดูค่าหัวศูนย์ น่าสงสารจริง จริงเพราะว่าผมไม่เคยเล่น เฮ้ยเดี๋ยวอืมเดี๋ยวผมจะคิดคอนเทนต์ออก ค่าหัวศูนย์ไปได้ค่าหัว เออว่ะ แล้วบัฟมันจะต่างกันไหมเนี่ย มาไหมเอ่ยมาไหมเอ่ย มาหน่อยพี่มาหน่อย มาหน่อยพี่ เออเออเออ เข้ามาดิครับ มามามา ออกเลยถ้าผม พี วี พี ไม่เก่งขออภัยนะครับเพราะว่าผมก็เพิ่งจะเคย พี วี พี ครั้งแรกแบบเอาจริงเอาจังเนี่ยเออ โอ้ยโดนเฉย อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยแม่งแรงจังวะ เอิ่ม โทษครับผมไม่เคย พี วี พี จริงๆ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยไอคนนี้เอาคนนี้คนนี้ มาหนึ่งหนึ่งกับผมหน่อยเฮ้ยเดี๋ยวผมเปิด พี วี พี ก่อน โอเค มาพี่หนึ่งหนึ่งกันมอ ลงดันบล็อกกะอะไรเนี่ยลงดัน ลงดันบล็อกลงดันอะไรวะ อ่านไม่ออก เพราะผมไม่อยากเอาคนเดิมมาแม่ง แม่งยาก เอ หาคนแป๊บ โดนได้ไงเนี่ย โอ้ยกดผิด โอ้โซไม่ไปนะครับ อีโซไม่ไปเมื่อกี้โซไม่ไปแล้วผมคือผมฟรีๆไม่ค่อยเก่งด้วยอ่ะ แล้วคือ เมื่อกี้ทำไม อ๋อน่าจะมีฮาคินะ โซโซ ชุบ ไม่โดนอีกไม่โดน ตึงนะตึงคนนี้ตึงอยู่คนนี้ค่าหัวเท่าไหร่อ่ะ สี่จุดเก้า คนนี้ตึงอยู่ อุ้ย ตึงว่ะตึงว่ะเอ้า ไอ้คนนั้น อะไรครับเนี่ย ไม่มีคนมายุ่งอ่ะ อุ้ยโดนอะไรอ่ะ ประตูกดประตู เอ้า ไม่ตายง่ายไงปะเนี่ย อ๋อ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ยอมผมไม่ยอม ไม่ยอมครับไม่ยอม คือเข้าหัวศูนย์นะครับมีจะจะมีใครมากล้าไม่ไม่เขาเรียกอะไร นี่คนนี้เขา ว่าอยู่แม่งเข้าหัวสิบเก้าล้านเอ้ยสิบเจ็ดล้าน มาคนนี้มาเอ้ยคนนี้มาคนนี้มา มาไหมมาไหม เหมือนเขาจะไม่พีพีนะ ปะ แล้วผมก็ไม่อยากรังแกเขาด้วย กดไม่ติด อืม ตัวได้ไงอ่ะ ตุ่มตาย โอเคได้ค่าหัวมาหนึ่งหมื่น เย้หนึ่งหมื่นแรกโอเค อ้าว ทำไมหายไปไหนหมดกันเนี่ย โอเคผมฆ่าได้หนึ่งคนแล้วครับ เฮ้ยเมื่อกี้ใครวะ อ๋อคนนี้ปะ มาใหม่เปล่าน้องมาใหม่เปล่ามาใหม่เปล่า มาใหม่เปล่ามาใหม่เปล่าเออเออให้มันรู้ซะบ้าง มามา อันแน่อันแน่ โอ้ยไม่โดนครับไม่โดน โดนนะแต่มีฮาคิ นะ โอ้โหขัด skill อีกนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเน็ตอย่าอย่าเน็ตนะอย่าเน็ต โอ้ย วิเจอ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพี่อย่าเพิ่งมาแจมพี่ มาผมไม่ต้องแอะผมเอาโยรุแม่งเลย น้องกดไม่ติด โดนครับโดนคือแบบ โคตรมัน สวยหนึ่งหมื่น ตัวแรกตัวแรกมามามา คนที่สองคนที่สอง โอ้โหโอ้โห แรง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  แรงจัด เอือตาย ก็ตายทุกคนคือแบบไม่ไหวจริงเขา สี่จุดเก้า ใช่ไหมบัฟ สี่จุดเก้า มันห่างกันเนาะ เอาโอเคแต่นี้น่าจะเหมาะเอ้ยแบบสนใจอยากแล้วผมไปแล้วบ๊ายบายนะครับคลิปนี้บ๊ายบาย